สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศ และต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนที่กำลังจะเข้ามาทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ฤดูหนาวนะคะ อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นแล้วก็หนาวแบบสบายๆเลยนะคะ ไม่ถึงกับหนาวมาก ก็อบอุ่นร่างกายด้วยเมนูนี้เลยนะคะเพื่อนๆคะมอคค่ามีเมนูสำหรับฤดูหนาวมานำเสนอนะคะ เมนูนี้ก็คือนะคะ แกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมปลากดนะคะ ปลากดบวบหอมนะคะเพื่อนๆคะ นี่นะคะ บวบหอมของเรานี้นี่มีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ เวลาที่แกงออกมาแล้วกลิ่นของบวบหอมนี่หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆคะ เราวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราก็นำปลากดนะคะของเรานะคะมาทำความสะอาดทั้งสามถึงสี่น้ำ แล้วก็ควักไส้บ้างบ้างบ้างนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ มาทำเครื่องแกงของเราสดๆเลยนะคะเพื่อนๆคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็นำตะไคร้หั่นฝอยใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ หอมแดง กระเทียม หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกเขียวพริกแดงหรือว่าเป็นวันนี้ใช้เป็นพริกแห้งนะคะ ที่โขลกรวมกันนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็เม็ดผักชีด้วยนะคะ เพราะอ่อมนี้ใช้เม็ดผักชีนี้เขาจะเข้ากันกลมกล่อมมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ มาทำไปด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆคะ หลังจากนั้นใช่ไหมคะ เราทำเครื่องแกงของเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำเลยนะคะ นำน้ำพอประมาณคลุกคลิกกันนะคะ ไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงของเราไปคั่วนะคะ คั่วให้เครื่องแกงของเรานี่หอมเลยนะคะ อือพอเครื่องแกงของเราหอมแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงพอคลุกคลิกนะคะ ก็นำปลากดของเราลงไปเลยนะคะ พอนำลงไปแล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้สักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็บวบหอมของเรานะคะ สดๆจากสวนเลยนะคะเพื่อนๆคะ เราก็เอามาทำเป็นชิ้นตามชอบใจนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตามชอบใจเลยนะคะเพื่อนๆคะ ใช่ไหมคะ พอเลยใช่ไหมคะ อือตอนนี้ใช่ไหมคะ แล้วเปิดฝาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อื้อหือ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ หอมเครื่องสมุนไพรของเราหอมสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะเพื่อนๆคะ ปลาของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ทีนี้ใช่ไหมคะ เราก็ตามเลยนะคะ ตามด้วยน้ำไปอีกพอประมาณ เพราะว่าเมนูนี้นะคะ จะอบอุ่นร่างกายจะซดน้ำแบบคล่องคอเลยนะคะเพื่อนๆคะ เราก็เติมน้ำไปพอประมาณให้กะว่าท่วมผักท่วมปลาของเราเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้อีกสักระยะหนึ่งประมาณสักสามนาที หม้อของเราก็เดือดแล้วใช่ไหมคะ ปลาของเราก็สุกแล้วค่ะ ก็ตามด้วยเลยนะคะ ตามด้วยบวบเลยนะคะ ตามด้วยบวบหอมของเราเลยนะคะ ใส่บวบหอมของเราลงไปเลยนะคะ น้ำเดือดๆนะคะ เพราะว่าบวบหอมของเราตอนน้ำเดือดๆนี้ก็จะสุกง่ายแล้วก็ทำให้สีเขียวของเราของเขายังยังอยู่นะคะ ยังคงอยู่นะคะเพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะนะคะ ปิดฝาไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ พอเปิดฝาอีกครั้งหนึ่งอื้อหือตอนนี้นะคะหอมมาก บวบ บวบหอมของเราก็สุกแล้ว ปลาของเราก็สุกแล้ว เครื่องสมุนไพรเน้นๆ เครื่องแกงของเราแน่นมากเลยนะคะ หอมฟุ้งเลยนะคะ หอมสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ถึงขั้นตอนของการปรุงรสแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ แกงอ่อมทางภาคอีสานนี้นะคะ ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ น้ำปลาร้าแล้วก็เกลือป่นอีกครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ แต่ถ้าใครที่แพ้ก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะปลาร้าน้ำปลานี่ก็เอาอยู่เลยนะคะ อื้อหือหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ ถึงขั้นตอนนี้แล้วใช่ไหมคะ หอมมากแล้วใช่ไหมคะ ปรุงแล้วก็ปิดฝาไว้อีกสองนาทีก่อนนะคะ ปิดฝาไว้อีกสองนาที เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อื้อหือ หอมมากเลย ทีนี้ก็ชิมรสดู โอ้โห พอดีกลมกล่อมเลยนะคะ ถ้าไม่พอดีเราก็เติมอะไรนิดอะไรหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะ เติมเครื่องปรุงของเราไปอีกนิดหน่อยก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้อร่อยมากแล้ว สุกแล้วนะคะ ก็ตบท้ายด้วยเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ใบมะกรูดฉีกเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ใบมะกรูดฉีกนี้เขาจะหอมมากนะคะ สรรพคุณของใบมะกรูดฉีกนี้นะคะ เขาจะบำรุงหัวใจด้วยนะคะ ใส่ลงไปเถอะค่ะ ทั้งได้หอม ทั้งได้ความหอม ทั้งได้ทานยาเป็นสมุนไพรไปด้วยนะคะ ทานอาหารเป็นยาไปด้วย อื้อหือ บำรุงหัวใจ ซดน้ำคล่องคอ เนื้อปลาหวานหวานฉ่ำๆ แล้วฤดูหนาวนี้เนื้อของเขาเนี่ยคะ ก็จะ หวานแล้วก็มันด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อื้อหือ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ยกลง ปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ ซดน้ำคล่องคอกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะ เพื่อนๆคะ มาชิมให้มอคค่าคุณย่าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมรับฟังให้จนจบ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขออนุญาตไปรับประทานแกงปลาเผื่อเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ